ทำอะไรล่ะคะคุณนายอารมณ์
แบ่งข้าวให้ป้าอาลีค่ะ
แล้วข้าวมาจากไหนล่ะทำไมกระสอบใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ล่ะ
มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
เหรอใครส่งมาให้คะ
ลูกเคยค่ะ
<laughs> พูดได้เต็มปากเนาะลูกเขยเนาะอายชาวบ้านชาวช่องเขาบ้าง
อ้าว
โอ้ลูกเขยที่ว่า
ทำไมอ่ะ
ลูกเขยชื่ออะไรล่ะ ฮะ
ปกรณ์ศักดิ์ค่ะ
<laughs> อ้าวส่งข้าวมาให้อีกแล้วไปเที่ยวขอเขาหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ ก็แม่ว่าแม่จะซื้อเขาไม่ขายให้แม่
อ้าวทีหลังซื้อเขานะของซื้อของขายเนี่ย
ก็ถึงว่าที่แม่ว่าแม่จะอุดหนุนเขาเขาบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวก็ส่งมาให้
ทีหลังซื้อเขา เนี่ย หลายบาทเนี่ยเอาเข้ามากระสอบใหญ่กระสอบเย
ก็ถึงว่าแล้วดูก็ส่งมาให้กระสอบขนาดนี้
<laughs> ทุกคน นี่ข้าวหอมมะลินะเนี่ยแล้วข้าวใหม่ด้วยเธอ ประกรณ์ศักดิ์เขาขายข้าวอยู่นะใครสนใจก็ไปเพจประกรณ์ศักดิ์ได้เลยเขาทำแบบถุงแบบ3 โล 5 โล
ทุกคนนี่เม็ดสวย
ดูสิอุ้ยข้าวสวยมาก ทุกคนดู
ขาวสะอาดค่ะทุกคน
ข้าวสวยมากข้าวหอมมะลิบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะนี่ น่ากินมากหล่นละไม่เป็นไร ข้าวแบบนี้ต้องกินกับอะไรคะข้าวร้อนๆ
นี่ค่ะทุกคน
นี
ต้องกินกับปลาทอดปลาอินทรีแดดเดียวค่ะ
่ แต่ ปลาอินทรีแดดเดียวแต่ปลาอินทรีสั่งได้นะคะใต้คลิปนี้เลยนะคะอันนี้เป็นแพ็คแบบ400 กรัมนะคะรหัสปปา1พิมพ์ปปา1ใต้คลิปนี้เลยนะคะอันนี้429 บาทปปา1ช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะวันนี้แม่ค้าอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะคะแม่ค้าเดินทางหรือถ้าใครแบบมีงบน้อยเอาแพ็คเล็กมาค่ะ คุณนายอารมณ์ขาเอาแพ็คเล็กมาอู้ชิ้นใหญ่ชิ้นสวยมาก
ได้ค่ะอันนี้ค่ะแพ็คเล็กค่ะ
นี่แพ็คเล็ก2ชิ้นนะคะ239 บาทแบบ2ชิ้นนะคะ200 กรัม239 บาทรหัสสอเสือ1สอเสือ1กับปอปา1พิมพ์มาเลยโอ้ยดีเนาะเขามีลูกเขยดีเนาะ
ค่ะ
กินข้าวเขาหมดเป็น อะไรแล้วเนี่ย กินข้าวเขาหมดเป็นกระสอบกระสอบแล้ว
<coughs> จ่าหน้าสองน่ารักมาก
แล้วเนี่ยไปไหนคะเนี่ยแบ่งกันเหรอ
แบ่งกับป้าอาลีค่ะ
แบ่งให้ป้าอาลี ไปกินหมดนี่ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะเนี่ยเป็นกระสอบกระสอบทุกคนอย่าลืมนะปลาอินทรีแพ็คเล็ก239 บาทรหัสสอเสือ1สอเสือ1อันนี้เป็น แพ็คใหญ่คุ้มกว่านะคะแพ็คใหญ่คุ้มกว่า4ชิ้น400 กรัมรหัสปปา1ปปา1ปปา1กับสอเสือ1พิมพ์มาได้เลยจ้าอาเทียบขนาดให้ดู2ชิ้นก็ชิ้นใหญ่นะนี่เห็นไหม พิมพ์รหัสมานะคะขอบคุณนะคะ ขอบใจลูกเขยยังอ่ะ
เธอถือเบาเบาเนาะ
ขอบใจลูกเขยยัง
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับนายตาไอ้นายตาเอาไปให้ป้าลีละ ไปเร็วๆรีบมากินข้าวต้องเดินทางมึง ว่าแต่ชักช้าอยู่
เร็วๆตาชักช้าไม่ได้นะลูก